สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆนายช่าง วันนี้ผมมี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการถอด กระปุกพวงมาลัย power ตัวชุด power ของ รถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger จะเป็น Strada ปัญหาในทางการ อถอดซ่อม แก้ปัญหาเรื่องน้ำมันรั่วครับ พี่ช่างทุกคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้ก็คือว่า เซตนี้ เซตที่เป็นชุดของตัวต่อมาจาก ตัวพวงมาลัยครับ จะเป็นตัวชุดของตัว บอลสกรูอ่าพูดง่ายๆก็คือไอ้ตัวบอลสกรูที่ มันไปขับเคลื่อนตัวเฟืองขาไก่ เฟืองตัวนี้ เฟืองแกนตัวใหญ่ที่จะไปที่ขาไก่นี่ครับ ไปขับชุดนี้ชุดเฟืองตัวนี้ ปัญหาคือถอดตัว นัทล็อก ออกยากตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับตอนนี้ผมถอดออกมาแล้ว แยกกันมาแล้ว ตอนนี้ ในเซตนี้ก็จะมีไอ้ตัว ตัวลูกปืนอยู่อ่าตัวลูกปืน วิ่งอยู่ในชุด สกรูตัวนี้นะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยๆที่รั่วมาแล้ว เป็นปัญหาสำคัญเลยก็คือชุด นี้ ถอดยากมาก มันเป็นเกลียวแล้วก็เป็นนัดล็อกครับเป็นเขาเรียกว่าล็อกนัด ล็อกนัดที่มีเกลียวละเอียดมาก ถอดยากมากเพราะว่า เวลาเขาขันนั่นแน่นแล้วเนี่ยไอ้เช็ดเซตนี้เนี่ยเขาจะสับ เขาจะตีสับให้มัน ให้มันเบ่ง ให้มันเบ่งไปโดนด้านข้างตรงนี้นี่เห็นไหม เพื่อที่จะให้ไม่ให้มันคลายครับวิธีการ แก้วิธีการล็อกของเขา แล้วทีเนี้ยเวลาเราสับออกเนี่ยมันอาจจะออกไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเวลาคลายไอ้ตัวนี้ออกเนี่ย หลายๆคนหลายๆอู่จะชอบเอาไขควงครับ นี่ตีสับตรงนี้ แล้วมันไม่ออก พังรูด แต่ตอนนี้ผมผมถอดออกแล้วนะตอนนี้ผมถอดออกแล้ว แต่ว่าใช้ตัวเครื่องมือที่ทำขึ้นมาพิเศษ ทีมงานสร้างขึ้นมาให้ ใช้งานได้ดีอยู่ ก็พอได้ใช้ครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวที่เป็นเครื่องมือพิเศษเนี่ย ผมหาซื้อตามร้าน ทั่วไปมันไม่ค่อยมี แรกๆก็ใช้การใช้ไขควงสับออก แต่ว่าก็ไม่ออกแน่นแน่นมากครับ เพราะว่า เราจะต้องเปลี่ยน ชุดซีลข้างในครับ ก็เลยให้ทีมงานสร้างเป็นกุญแจขึ้นมาให้ โดยใช้เป็น สีเขี้ยว นี่นี่ครับ สีเขี้ยวตรงข้ามกัน สี่ตัว แล้วก็ สวมขัน มันจะลงร่องพอดีเลย จะลงร่องแล้วก็ หมุนออกได้นี่ หมุนออกได้ ตัวนี้ ออกยากมาก นี่ คงจะเห็นรอยสับกันมาก็คือว่า สับแล้วไม่ออก ก็เลยต้อง อ่าใช้ทำเครื่องมือพิเศษนี้ขึ้นมาสวม มันจะลงร่องพอดีเลย สีเขี้ยวจะเข้าพอดีแล้วก็ โหนออก ก็ ใช้ได้ดีครับก็ ทีมงานโมโมขึ้นมายำเอา เอาเหล็กเศษเหล็กที่เหลือมาทำ ก็ออกได้เดี๋ยว ผมจะต้องเอาไปให้โรงกลึงตัวเนี้ยเดี๋ยวไปให้โรงกลึงเดี๋ยวทำเป็นเครื่องมือพิเศษออกมาเลย แล้วใช้งานได้ดีด้วยก็ถือว่า แข็งแรงดี ถอดออกได้ง่ายขึ้นครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆช่างคนไหนมีเครื่องมือพิเศษตัวนี้อยู่ก็ ถ้ามีก็ลองเสนอมาดูผมก็อยากจะซื้อเก็บไว้เหมือนกันสำหรับที่จะไป เข้ากับไอตัวสีเขียวตัวนี้เนาะให้โรงกลึงทำมาให้ เสนอขายเข้ามาก็อยากจะซื้อไว้เหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่มีจริงเดี๋ยวผมอาจจะต้อง เอาตัวนี้แหละเป็นโปรโตไทป์เนี่ยไปให้โรงกลึงเขาทำให้แล้วก็เอาตัว ตัวนี้ ให้โรงกลึงวัดแล้วก็ทำมาให้เลยนะ ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้เราก็จะถอดได้ละ บางอูนี ใช้วิธีการเอาไฟเป่า ไฟเป่าเพื่อที่มันคลายออกได้ง่ายแต่ว่า ปัญหาที่พบก็คือว่า ไอ้ตรงกรงลูกปืนตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติก แล้วมันก็จะไหม้ แล้วหาของไม่มี ร้านอู่ร้านซ่อมทั่วไปก็จะบอกว่า กระปุกมัน สึกเยอะใช้งานไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้กับลูกค้านะแต่จริงๆแล้วนี่มันน่าจะเกิดจาก อูเนี่ย เอาไฟเนี่ยเป่า เป่าให้ความร้อนเพื่อที่จะ คลายไอ้ตัวตัวเนี้ย ออกมา แล้วทำให้ไอ้ตัว ชุดรังลูกปืนที่เป็นพลาสติกตัวเนี้ย มันร้อนมันก็เลยละลาย แล้วหาอะไรไม่มีก็เลยต้องใช้วิธีบอกลูกค้าว่า กระปุกมันชำรุดเยอะซ่อมไปก็ได้ไม่นานแล้วก็รั่วอีก ซื้อลูกปืนซื้อกระปุกใหม่ดีกว่าก็จะเสนอลูกค้าแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้ ก็ยังไงก็ฝากหน่อย แล้วกันนะครับ อู่ไหนที่ใช้วิธีการซ่อมโดย เอาไฟไปเป่าให้ร้อนแล้วก็ไปบอกลูกค้าว่า มันใช้งานได้ไม่ดีมันรั่วเยอะแล้ว ซ่อมไปก็ไม่คุ้ม หลายพันนะครับจริงๆก็ประมาณเกือบหมื่น เซ็ตชุดนี้ นี่ทั้งเรือนครับ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกัน โอเคครับสวัสดี